ฮัลโหล มาทักทายค่ะ หลังจากออกกำลังกายเสร็จ นี่วันนี้ไปลองไอ้นี่น้ำเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้ ที่มีโปรตีนเยอะนะคะ ไฮโปรตีนนะคะ มีโปรตีน 28 กรัม นี่นะคะ มีโปรตีน 28 กรัม มีน้ำตาลอยู่ แต้มแต้มแต้ม แต้มไม่สิ น้ำตาลอยู่ตรงไหนอะ มองไม่เห็นสายตาสั้น คือเขาเขียนแบบตัวเล็กมาก โอเค เห็นละ มีน้ำตาลอยู่น้อยกว่า -1 อันนี้ก็คือไม่มีน้ำตาลเลย คือน้ำตาลต่ำมาก แล้วก็โซเดียม 135 โซเดียม 135 ให้พลังงาน 200 กิโลแคลอรี่นะคะ ก็อันนี้เมื่อเช้านี้ไปแค่กินกาแฟแล้วก็ออกไปออกกำลังกายเลย ก็ยังไม่ได้กินข้าว ก็หอมรสช็อกโกแลต รสชาติสำหรับเรานะ เราว่าไม่ผ่าน ด้วยความที่มันเป็นเต้าหู้ด้วยหรือเปล่า แล้วมันออกคาวๆอ่ะ มันออกคาวๆ มันรสชาติมันไม่กลมกล่อมอ่ะ จะต้องรีบกิน จะกินเอารสชาติไม่ได้ <laughs> ถ้าจะกินเอารสชาติคือแบบ <laughs> เข้าใจใช่ไหม คือเราจะต้องรีบกินรีบกระดก อันนี้น่าจะสำหรับคนที่แบบ next level ไปแล้ว คือแบบกินโปรตีนที่แบบว่า เขาเรียกอะไร โปรตีนที่มันไม่มีรสชาติอะ เข้าใจปะ <laughs> ค่ะ บางคนก็จะชอบนะ แต่สำหรับเราเราว่ามันออกคาวๆ รีบกินรีบหมด สรุปแล้วสำหรับเรา เราไม่ผ่าน <laughs> รสชาติไม่ได้ รสชาติออกคาวๆ